อืม หวัดดีมีเฮียง
ก็ดีจ้ะพ่อไหว
อืม อันใดถุงเงินเลขออกแล้วเป็นจั่งใดคือเงียบแท้
ตรงนั้นเพิ่นไปหายายเพิ่นตัวไปหายายเพิ่นได้มา
เลขเพิ่นอันออกแล้วตอนเลขออกเพิ่นอยู่ไส
เด็กออกเพิ่นก็อยู่บ้านมันก็ไม่เฮี้ยงนี่ล่ะ
อืม เพิ่นเว้าอีหยังนำแหน่เว้าอีหยังนำแม่เฮียง
เพิ่นบ่ได้เว้าหยัง
หือ
อ๋อเพิ่นเว้าอยู่มื้อนึงมื้อเลขออกยามมื้อเช้า
อืม
แต่ว่ายามเลขออกยามวันที่16เพิ่นมาบอก17
อืม
เพิ่นว่า โอ๊ยบอก อันนั้นเลขให้ถืออยู่ก็บ่เอาบ่เป็นเพิ่นว่า
อืม เพิ่นว่าจั่งใดคือว่าเอาบ่เป็น
อันนั้นเพิ่นก็ว่าให้ขันห้าขันแปดให้พ่อให้บ่บูชาแม่ก็บ่บูชาแม่เพิ่นว่า มันก็ออกอันสิให้ส่งเงินเว้าตรงๆบ่เพิ่นว่าแม่เพิ่นว่า
อืม
คือจัง มึงนายก็บอกว่า095ก็คือบ่มึงนายก็ว่าเอาเก้าใส่ทั้งหน้าทั้งหน้า มันบ่แม่นเพิ่นว่า ก็บ่พากันซื้อเพิ่นว่ามันก็แม่นอยู่แล้ว085ก็ว่ากันห้ากันแปดมาให้แม่ พ่อก็บ่เฮ็ด บางนางสิบอกสามโตพ่อไปเฮ็ดพ่อบ่เฮ็ดก็เลยบ่บอกเพิ่นว่า
มันออกตัวใดบัดนี้
มันก็ออกอันนั้น395บ่แม่นบ่
เออ
มันก็สิบอกมันบอกว่า ผมบอกไปแล้วเลยแม่ แม่ก็ยังเขียนว่าเก้า อัน095ก็มีอยู่เด้ของแม่เพิ่นว่าก็มีดีเด้คืออันมันหลายเด้มันต้องเงินหลายเด้พ่อ
อืม เออ เออ
เนี่ยก็ซื้อ 095อันนั้นผมก็ว่าสิเอา3ใส่ที่ว่าไปซื้อเครื่องบินนั่นนะแม่เพิ่นว่า
อืม เออ
ประเด็นบางนายก็เลยอีพ่อไปเฮ็ดให้อีแม่ก็เลยผมบ่บอกเพิ่นว่าก็ผมบอกความใดคำนั้นเพิ่นว่า
เออ อืม
มันก็แม่นคือว่าล่ะ
โอ้ที่ว่าไปซื้อเครื่องบินอันราคา53บาทนะ
เออสะหักอัน35บาท
35บาทให้เอา
เออ
เก้าใส่ข้างหน้าแล้วก็
เออเออ
เอาถุงเงินก็บ่บอกว่าอันซื้อเครื่องบิน 95
มันก็เพิ่นสิบอกอยู่สิบ่ให้ฟัง เพิ่นสิบอกอยู่บัดนี้พ่อเพิ่นว่าให้ขันห้าขันแปดให้แม่ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าพ่อไปให้แม่ผมก็เลยมาเอาตัวใหม่ เพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้ผมก็ย้ำยายทุ่มนั่นก็มาย้ำว่า เอาเลขไปให้แม่เด้อตัวเงินนี่ของขวัญยายให้เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
นั่นล่ะเพิ่นบอกเพิ่นไปเอามาก็เลยเว้าต่อนะ
อืม
อันเพิ่นเลยว่า ยายให้ของขวัญบักนายมาแม่เพิ่นว่าให้ตัวใดอิหยังล่ะลูกเพิ่นให้อิหยังมา นี่ล่ะเพิ่นให้นายมาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า3443นี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้ก็ กับ16เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
มันก็ให้สองตัวแต่นี้มา เนี่ยก็เลยว่าอัน ตัวเงิน แม่ก็ซื้อไว้อยู่ดอกลูกแม่ซื้ออันไว้อยู่ตัวนี้ แม่ก็บอกเพิ่นมันซื้อมันไปแล้วผู้มันถือก็ถืออยู่แต่ว่าก็ผู้มันถือเพิ่นก็บ่ได้ถือหลายเนาะเพิ่นก็เอาตัวตรง17กับ19หยังเลยว่าจั่งซี้ ก็บ่มาให้ออกเพิ่นว่าเป็นหยังจะมาให้ออกตัวนั้นลูกแม่เบิดหลายเลยตัวนั้นก็เลยว่าสิ อันเมื่อกี้มันก็ถืออยู่ของบ่ได้หลายเพิ่นซื้อ19กับโอ้ย มันถือเลขซะบ่
อืม
นั่ง นกขี่ใส่มือ
อืม
<laughs> ถามเลย
อืม
นกขี่ใส่มือเป็ดทีนึงกำลังนั่งเว้าอยู่
อืม
โอ้ย
โอ้ตอนเพิ่นมาห้องเพิ่นมาอุดรนั่นเพิ่นนั่นที่ว่าฝันว่ามีเฮียงนั่นพาไปซื้อเครื่องบินนั่นน่ะ
เนาะ เออบ่พาไปซื้อเครื่องบินโอ้ยนกขี่ใส่
อัน ราคาอัน53 บาทเครื่องบินลำหนึ่ง
35 บาท
35ติ
เออ
เอาเพิ่นก็บ่บอกว่าซื้อเครื่องบินลำหนึ่ง35 บาทเอาเก้าใส่เพิ่นก็บ่ว่าตัวนั้นเนาะกับโอ้ก็
เพิ่นก็ว่าตัวนั้นเพิ่นก็สิเว้า
เพิ่นก็หลายโพดเนาะก็เลยว่าโอ้ยบ่เอาละเอาแต่35หั่นล่ะ
เพิ่นก็สิบอกสามตัวเนาะ
ก็หนึ่งก็เลยบอกว่าเอาแต่17กับ
เออ
14หั่นล่ะอายุเพิ่นกับวันเกิดเพิ่นว่าซั่นดอก
มันก็ย้ำเนี่ยก็ แม่นก็ซื้อแต่ตัวนั้นไว้
อืม
บัดที่เลขสิออกที่มันที่อันกระเทียงอะเนาะ
อืม
ก็โทรไปบางที่เพิ่นบางคนมันก็ถือบางคนมันก็บ่ถือก็บางคนก็ซื้อแต่19กับ17หลาย
อืม เออเมื่อโค้งสุดท้ายก็เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าอั่นยายปทุมเอาเลขให้16กับ43
43มาให้
แต่ว่าหั้งบ่ได้ลงตัวเลขให้ FC นั่นแหล้ว
เออก็บ่ได้ลงอันก็บอกให้ลงอยู่ก็ว่าบ่ลงดอกมันหลายโพดเพิ่นว่า
เออ เออว่ามันหลายโพดคันมัน FC ก็สิบ่ได้งงสับสน
แม่น
อืม
อาจจะว่าของยายทุ่มมาเพิ่นให้ของขวัญหลานมาซื้อไว้ในเด้อก็บ่ว่าก็ลืมเว้าไปตัวนั้นเนาะ
เออ
ก็ลืมไปก็ว่า
เออนั่นแหละ อืมมัน
มันเคยย้ำจังซั่นเคยย้ำสุดท้ายจังซั่น
อืม
บอกจังซั่นก็เลย
เพราะว่า
บางทีก็ออก
อันเน้น 10เน้น 17กับ14มาตั้งแต่ต่องวดพุ่นเนาะ
ตัวงวดบางทีก็ออกหลังงวด ก็
บัดนี้ละมันโค้งสุดท้ายละมัน
ก็เน้นแต่ตัวนั้น
เพิ่มขึ้น43นี่แล้วก็16นี่แล้วก็เลยว่าโอ้
แม่นมาเพิ่ม
อืมก็เลย16 16 19มันตัวเดียวกันก็เลยว่าโอ้มันหลายแท้ว่าซั่นเนาะ
เพิ่นก็เลยว่าเอาเก่าไว้ทางหน้าเพิ่นน่ะว่า
อืม
มันสิบอกอัน935ละแม่เพิ่นว่า
เออ
ก็บอกอีพ่ออยู่ก็ว่าสิเว้าอยู่วันนี้ อีพ่อก็ไปเฮ็ดตามผมเว้าเพิ่นว่า
สิเฮ็ดอีหยังให้เฮ็ดอีหยัง
เพิ่นว่าขันห้าขันแปดเพิ่นเว้า
เอาขันห้าขันแปดก็สิเฮ็ดหยังเฮ็ดผิดหยังก็สิไปเอาขันห้าขันแปดไปขอขมา
ก็จังเพิ่นเว้าจังซั่นเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นเว้าจังซั่น
เออเว้าสั้นๆก็คันที่เว้าก็เว้ามาโลดเป็นหยังเนาะ
เออ บัดนี้เพิ่นสิเว้าเพิ่นก็สิบอกเลขเพิ่นก็สิบอกแบบ
อืม
อันเป็น อิหยังเป็นปริศนาสิว่าไปซั่นล่ะ
อืม
เออก็สิว่าเป็นปริศนาว่าจังซั่นแล้วก็สิบอกเลยเอาเก้าใส่ทางหน้าเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมเออก็ยังถามอยู่เลยว่าเป็นอีหยังผิดอีหยังเขาสิให้แต่งขันห้าไปขอขมาก็ถามอยู่นี่
อืมก็เพิ่นก็บ่เว้าตรงๆเนาะ
เออ
เพิ่นก็ว่าก็ย้ำแต่ตัวเดียวเนาะเพิ่นก็ว่าพอเอาขันห้าขันแปดเพิ่นก็ว่าเนาะ
นั่นแหละ อืมผมว่าแต่ว่าขันห้าขันแปดไปแล้วเอาเก้าแสดงหน้าก็ว่ามันห้วย
เออ
958บ่ก็ว่ากันตัวเนาะ
เออ 958 ก็ได้อยู่958ก็ได้อยู่เนาะก็มันซื้อตัดสองตัวก็ได้เนาะ
เออ เออ ก็แม่นอยู่อืม
อืมบัดนี้ก็ 3553ก็แม่นบัดนี้ก็มาได้ทุ่มที่แม่ของขวัญที่บัด
ก็ อืม
4334
เออบัดนี้มื้อหลังจากหันมาเพิ่นไปหายายทุ่มอีกติ
ไปหายายเพิ่นยายเพิ่นเขียนใส่อันนั้น ยายเพิ่นเขียนใส่ทองมาให้
เขียนใส่ซองมาให้อีก
อืมเขียนใส่ทองมาให้เด้
เอ้า
ยังนอนยังนอนอยู่ มากับมาที่ซีคือเก่าล่ะช่วงเวลาตอนวันที่อันงวด16กันล่ะ
เออ เออ
เวลานั่นล่ะมาเขียนมาสามตัวเลยบัดนี้
เออ
เขียนมาสามตัว862
อืม
เลขสามตัวเลย862เลย
862เลย
862ใส่ทองมาเลยแดงครึ่ง้
โอ
แดงมาเลย
แดงแดงครึ่งเลย
แดงคืองวด16นั่นล่ะ
อ๋อ
แบบคือ16เลย
อืม
ตัวเงินอิหยังน่ะลูก ยายเขียนให้ถุงเงินเพิ่นน่ะตัวบักใหญ่นึง
เออ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ยายว่าเอาไปให้แม่เด้อบักหลาเพิ่นว่า
อืม
ก่อนบางหันแม่ตัวก็ถือหลายปานใดเพิ่นว่า
อืม
อันนี้อีแม่ถืออยู่เพิ่นว่าแท็กซี่เพิ่นก็ถืออยู่ก็บ่หลาย
ตัวใดก่อน
862
8 6
862
2อืม
เออ วันนี้เพิ่นก็เขียนเพิ่นก็บอกล่างมานั่น
ตัด เออ
2992นี่ล่ะ
เออ
มันบอกมา
เออ
อันนี้เฮียงก็เลยว่าแม่นอยู่บ่ต้องเงินก็เลยว่า
เอา อืม
ทำไมว่าแม่นยายเขียนใส่ให้นายจังซี่เพิ่นน่ะเอาไปให้แม่เด้อบักหลาเพิ่นน่ะเอาไปให้แม่เด้อบักนายเพิ่นน่ะ
อืม
ก็บอกกับหลานเพิ่น
ล่าง92 29ก็
แม่น9229
92
เออ92
อืม อืมเอาซ้ำนี่ไว้ก่อนเอาตัวเดียว ฝาเอาโอ้เอาหัวขึ้นหัวลงมันก็ตัวเดียวก็ต้องได้862กับ92นี่ไหม
บัดนี้บัด
ก็เป็น
82ก็เอาไปติก็ตัดหน้าตัดหลังไปติ
เออ เออ
เขียนตัดจังซั่นล่ะบัดนี้จะว่าบ่แม่นบ่ถูกอีกบ่พากันตัดอีก
เออ
บ่ลอง5885เอาเก้า5 59นั่นก็บ่พากันตัด
อืม
เอา มันก็
อืม
095เนาะ
เออ
เลขถุงเงินน่ะ ก็บ่พากันตัดเอา
อืม
เออ เขาทั้งล่างบนอยู่ ผู้เพิ่นถือ ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ได้ มันก็บ่ได้หลายดอก เพิ่นก็พอได้ใช้ ผู้ใดเพิ่นซื้อตาม ผู้ใดบอกเพิ่น มันก็ซื้อตาม มันก็ได้ เนาะ บอกงวดสุดท้าย
ว่ามีคนได้นำเพิ่นอยู่บ่ซะ
ได้ อยู่เมืองนอกเพิ่นยังได้เลยเนาะ
เออ
อยู่เมืองนอกเพิ่นยังได้
โอ้ แม่นเลยว่าเพิ่นฟังเอา บางทีก็เฮาก็บ่นั่นเนาะ บ่กล้าเว้าปานใด ก็ให้เพิ่น
เมืองนอกก็เพิ่นโทรมาหาแม่เฮียง แม่เฮียงก็ยังบอกเพิ่นไป เพิ่นก็ได้
เห็นว่าเพิ่นบอกต่องวดมานี่คือ เขียนสามตัวนี่บ่แดงครึ่งใส่เอ็นท้องเพิ่น
แม่น สามตัวล่ะ
ตัวสองตัวนี่ที่เขียนบ่ซั่น 92 นี่
เพิ่นบอก ตัวนี้เพิ่นบอก
โอ้ ตัว 92 นี่บอก
เพิ่นบอก แต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นเขียนในท้องมา เขียนให้หลานมา
โอ้ เขียนใส่ท้อง
เพิ่นจำได้บ่บักหลาสองตัวจำได้บ่ง่ายนะ เพิ่นก็เลยว่าได้อยู่ครับ ได้อยู่เพิ่นว่า ว่าได้อยู่เพิ่นว่า
เห็นว่าต่องวดเพิ่นได้มาตัวนี้ก่อนครับ เอฟซี ครับ
ได้ต่องวด
ต่องวดได้มาสามตัวสองตัวก่อน 862
เพิ่นก็เมือหาพ่ออยู่ดอก
อุ้ย
แล้วเพิ่นเมือ
862 892 เอาหัวขึ้นหัวลง มันก็สิตัวเดียวกับตัวนี้แหม
ตัวเดียวนั่นแหล้วเนาะ
เออ เดี๋ยวเอาหัวขึ้นให้เอฟซีก่อน ปฏิว่าบ่หัวขึ้นให้อีก
สิว่าบ่บอกอีก สิว่าบ่บอกก็สิว่าอีก
โอ้ เกือบลืมเอาหัวขึ้นให้ วันนี้ก็ต้องบ่ให้พลาดทุกตัว สิเอาไว้เบิด ถุงเงิน บ่มาจั่งใดก็สิเว้าแห่งสั้น โอ้
ก็เขียนลงไป เขียนเพิ่นบอกจั่งใดก็บอกเพิ่นไป ว่าเพิ่นซื้อบ่ซื้อก็ซ่างเพิ่น แล้วแต่โชคไผโชคมันก็ยังว่า
ก็แม่นอยู่ดอก แล้วแต่บุญวาสนาไผเพิ่น ขึ้นอยู่กับความเชื่อนั่นล่ะ ผู้ใดเชื่อก็
ผู้ใดเชื่อก็ได้
ได้ ผู้ใดบ่เชื่อแล้วก็แล้ว ขึ้นอยู่กับความเชื่อ
เท่านั้นแหล้วเนาะ
เพราะว่าเลขของถุงเงินนี่ เพิ่นก็เข้าทุกงวดอยู่ บ่อนบ่เข้า แต่ว่าหั่นเพิ่นโค้งสุดท้ายหั่นเพิ่นสิมาเว้าบางทีก็ปริศนา บางทีก็บ่ปริศนาเนาะ บางทีก็ตรงๆเลย
แม่น
แต่ว่าคันเพิ่นบอกตัวเดียวหั่นตรงๆเลย แต่ว่าคันเว้าสับไปสับมาแล้วปุ๊บแล้วคนเริ่มแปลโลดแล้วบัดนี้ ฟังบ่
เพิ่นสิเว้าให้คนอันนี้ไง เพิ่นสิเว้าให้คนแบบว่า
เพิ่นเว้าให้แบบสับสนติ
สับสน เพิ่นสิเว้าสิ
เพราะว่าเพิ่นย้านเลขอั้นบ่
เออ ย้านเลขอั้น
เออ
ก็เลยเว้าแบบนี้
เอาว่าตัวเพิ่นเน้นก่อนเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ ให้ฟังไปก่อนเนาะ
ท่านได้เน้น ท่านได้เน้นถ้าเพิ่นได้เปลี่ยนมามันก็สิบอกอีกรอบนึง
เออ ให้ฟังไปเรื่อยๆ แม่นบ่ล่ะ
ฟังไปจนฮอดมื้อออกพุ้นละ เดี๋ยวสิบอกอีกรอบนึงก็เพิ่นอัน
เออ คันเพิ่นมาใดเพิ่นไปกองสลากมาเพิ่นสิเว้าดอก แต่ที่จริงแล้วเลขเพิ่นสิได้มาแต่ต่องวดที่แล้ว แต่คือแต่งวดที่แล้ว
ได้ของยายทุ่มตัวตรงอะ
เอา ก็แห่งว่าถุงเงินออกมาแล้วครับ เลขดังน้องถุงเงินมาแล้วครับ เอฟซี ครับผม สำหรับคลิปแรกของน้องถุงเงินมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็สามตัวบนครับ เอฟซี ครับ 862 หรือ 892 ล่าง เน้นไปที่ 92 แต่ว่าบ่ทันได้เน้นปานใดดอกครับ เอฟซี ครับ อันนี้ให้ฟังไปก่อนนะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่เฮียงหลายเด้อที่ให้แนวทางมา
จ้า
สวัสดีครับ